พลังแห่งความคิดกับโลกจิตวิญญาณ ความคิดเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาลในโลกจิตวิญญาณ เพราะทุกความคิดที่เราคิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ จะส่งผลต่อชีวิตเราโดยตรง โลกจิตวิญญาณเป็นแหล่งพลังงานที่เชื่อมโยงกับจิตสำนึก และจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อเราคิดหรือรู้สึกสิ่งใด สิ่งนั้นจะสะท้อนออกมาเป็นพลังงาน และส่งสัญญาณไปยังจักรวาล ซึ่งจักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานที่เราแผ่ออกไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ก็ตาม ความคิดของเรานั้นเปรียบเสมือนพลังงานที่ส่งสัญญาณไปยังจักรวาล ซึ่งจักรวาลทำงานเหมือนกระจกที่สะท้อนพลังงานที่เราส่งออกไป เมื่อเราคิดบวก เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เช่น ความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ในทางกลับกัน หากเราคิดลบ เราก็จะดึงดูดพลังงานลบเข้ามาแทนที่ เช่น ความกลัว ความล้มเหลว หรือความทุกข์ ดังนั้น การควบคุมความคิดให้เป็นบวก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเชื่อมต่อกับโลกจิตวิญญาณและจักรวาล ในโลกจิตวิญญาณ ความคิดไม่ใช่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่เป็นพลังงานที่สามารถสร้างความเป็นจริงในชีวิตของเราได้ เมื่อเราคิดถึงสิ่งใดบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกถึงสิ่งนั้น และเมื่อเรารู้สึกถึงมัน เราจะเริ่มทำสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงผ่านการกระทำของเรา การสร้างภาพในใจ และการใช้คำยืนยันเชิงบวก เป็นวิธีที่ช่วยให้ความคิดบวกของเรา สอดคล้องกับพลังงานของจักรวาล และช่วยให้เราดึงดูดความสำเร็จและสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต ความเชื่อเกิดขึ้นจากความคิดซ้ำๆ ที่เราคิดอยู่ในจิตใจของเรา เมื่อเราคิดถึงสิ่งใดบ่อยครั้ง จิตใต้สำนึกของเราจะยอมรับสิ่งนั้นว่าเป็นความจริง ความเชื่อเหล่านี้จะกลายเป็นตัวขับเคลื่อนในการกระทำและการตัดสินใจของเรา หากเรามีความเชื่อที่เป็นบวก เราจะมีพลังในการก้าวข้ามอุปสรรค และดึงดูดความสำเร็จในชีวิต แต่หากเรามีความเชื่อที่เป็นลบ ความเชื่อนั้นจะจำกัดศักยภาพ และทำให้เราไม่สามารถก้าวไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ ในการเชื่อมโยงกับโลกจิตวิญญาณ ความคิดเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เพื่อการตื่นรู้ และการขยายจิตสำนึก เมื่อเราคิดถึงสิ่งที่เป็นพลังงานสูงๆ เช่น ความรัก ความเมตตา และการเติบโตทางจิตวิญญาณ จิตใจของเราจะเปิดกว้างและสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานที่สูงกว่าได้ ซึ่งจะนำเราไปสู่การตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริง และทำให้เราสามารถเข้าใจถึงความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิตได้ การเปลี่ยนแปลงความคิดจากลบเป็นบวก เป็นกระบวนการที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้อย่างสิ้นเชิง เราสามารถฝึกการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ผ่านการฝึกสติ การฝึกสมาธิ และการใช้คำยืนยันเชิงบวก การเปลี่ยนแปลงความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางด้านการเงิน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ เมื่อเราปลดปล่อยความคิดลบออกไป และเติมเต็มความคิดบวกเข้าแทนที่ ชีวิตของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จิตใจและความคิดของเราคือสะพานที่เชื่อมโยงกับพลังงานแห่งจักรวาล เมื่อเราส่งความคิดที่ชัดเจนและเป็นบวกออกไป เราจะสามารถเชื่อมโยงกับจักรวาลได้อย่างเต็มที่ และจักรวาลจะตอบสนองด้วยการส่งสัญญาณที่สอดคล้องกับพลังงานของเรากลับมา ดังนั้น การรักษาความคิดให้เป็นบวกอยู่เสมอ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างชีวิตที่เราปรารถนา พลังแห่งความคิด เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเชื่อมโยงกับโลกจิตวิญญาณและจักรวาล เมื่อเราคิดบวกและมองโลกในแง่ดี พลังงานของเราจะสอดคล้องกับพลังงานแห่งจักรวาล และทำให้เราสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ ความคิดบวกไม่เพียงแค่ช่วยให้เรารู้สึกดี แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่เราต้องการ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ขั้นตอนการฝึกใช้พลังแห่งความคิดทำได้โดย การฝึกสมาธิ สมาธิเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการฝึกจิตใจให้สงบ และปลดปล่อยความคิดลบออกไป การฝึกสมาธิเป็นการช่วยให้เราหยุดความคิดที่ฟุ้งซ่าน และเปิดใจรับพลังงานบวกจากจักรวาล เมื่อจิตใจของเราสงบ ความคิดจะเริ่มชัดเจนขึ้น และทำให้เราเห็นแนวทางการเติบโตทางจิตวิญญาณที่ชัดเจนขึ้นเช่นกัน เราสามารถฝึกสมาธิได้ในทุกๆเช้าหรือก่อนนอน อยู่ในท่าที่สบาย หลับตา หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างช้าๆ ตั้งสมาธิอยู่กับลมหายใจหรือเสียงธรรมชาติ ใช้เวลาในการรับรู้ความคิดที่เข้ามาและปล่อยออกไป โดยไม่ต้องยึดติด เราสามารถใช้วิธีฝึกการทำสมาธิได้ในทุกๆวัน ในขณะที่เราทำสมาธิ เราควรตั้งจิตปรารถนาที่ชัดเจน เมื่อเราต้องการดึงดูดสิ่งที่ดีและสอดคล้องกับจิตวิญญาณของเรา เราควรตั้งจิตปรารถนาให้ชัดเจน เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการ พลังแห่งความคิดจะสื่อสารกับความปรารถนาของเราไปยังจักรวาล และจักรวาลจะตอบสนองพลังงานที่เราส่งออกไป การฝึกใช้พลังแห่งความคิด เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเชื่อมโยงกับโลกจิตวิญญาณ และดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต การฝึกสมาธิ การตั้งจิตปรารถนา การสร้างภาพจินตนาการ และการใช้คำพูดยืนยันเชิงบวก เป็นวิธีที่ช่วยเสริมพลังให้คุณสามารถสร้างความสำเร็จและความสุขจากภายใน และส่งสัญญาณพลังงานที่ดีไปยังจักรวาล